อันนี้ก็ได้มั้งหน้าแลนก็ได้มั้งไอ้ตรงธนาคารอ่ะมาตรงธนาคารดีกว่า
หนามีทะเลทรายเปล่าเซิร์ฟหนามีทะเลทรายเปล่า
ไม่เขาอยากชนในเมืองไงพี่เปาใช่เขาอยากเจอแบบว่าบัมอ่ะธรรมชาติ แต่เอาจริงถ้าแข่งกันจริงๆก็คงไม่มีใครมานั่ง set fight หรอกน่าจะชนกันแบบธรรมชาติ
แค่พี่เป็นอ่ะขนาดนั้นใช่ปะ
ตอนนี้มีชุมนุมรถซิ่งด้วยครับเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้จุกหน้าไม่ธรรมชาติเนี่ยไฟได้ไหม
ผมอะไรเนี่ยไม่ผมเมมนะนี่พี่เอา
ไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ซื้อ
ผมแล้วนะ
ใจเย็นไม่จุกไม่เอาไม่เอาพี่ตีเขาหยอกเล่นพลังพี่
หน้าแลนด์ดีกว่าว่าแลนด์มาร์กอะแลนด์มาร์กอะตรงนี้แหลกเกินว่ะ แหลกเกินมาหน้าแลนด์ดีกว่าตรงนู้นดีกว่าเยอะเลย ตรงธนาคารอะ เนี่ย ผมว่าดีกว่าเยอะเลยไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่
แฟงให้อ้อนอย่าหิวนะอย่าไปปล้นเขาล่ะ
อะไร
มึงไม่มีความสามารถพิเศษนะ
อะไร
มึงไม่มีความสามารถพิเศษนะ
ธรรมดา
ปืนได้ไหมเนี่ยปวดแขนหรือเปล่า
ออกได้ไงเนี่ย
ออก
กินไม่ได้
ถึงตัวจะอยู่ที่ GTA แต่ใจอยู่ที่ FIFA
ซื้อตัวเสร็จแล้ว
คือ S Reverse
ซื้อตัวเสร็จแล้ว
น้ำมันก็เติมน้ำมันเด้อข้างสนอ
แหกคุกให้ครับเนี่ย
มีหน่วยงานแหกให้ครับ
อยากได้เมสซี่ว่ะไอ้เหี้ยแม่งเย็ดแม่ เฮียเมสซี่เนี่ยต้อง2-3 แสนแล้วนะดูทรงอ่ะถ้าใครเปิดได้อ่ะ เออทรงเหมือนร้อยไอ้เหี้ย
เวลาที่แบบว่าสมมติว่าเราโดนอุ้มหรืออะไรเงี้ยพยายามพูดในวอลกันแบบว่าธรรมชาติเลยนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะเจอพงเจอเพื่อนหรืออะไรเงี้ยบอกเลยนะครับ
พวกยาคูใส่แก้วมาแล้ว
ตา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 หลังตา
ทำไม
กลางตา
นานจัง
เติมน้ำมันหน้าโรงพยาบาลแล้วมึง
ว่าไงพี่ว่าไง แล้วผมเฟมาตอนเนี้ย
ใครน้ำมันจะหมดเติมน้ำมันข้างหลังก็ได้นะปั๊มข้างหลังอะ
Thank you ありがとうชื่นใจ
พี่ มาจากฝั่งโรงพยาบาลบ้าน
มา
มาเหรอ
มาแล้วเหรอ
มาเขามา
มาแล้วเหรอ
มา
ปั๊มเลยตรงปั๊มเลย
ปั๊ม
เพื่อนโดนอยู่นะ
ดึงมาได้ไหม
เหมือนเพื่อนโดนตรงปั๊มเพื่อนโดนตรงปั๊ม
ไปรับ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 
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลง มาเล่นแถวนี้เลยมาเล่นแถวนี้ใต้สะพานเลย
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ปั๊มระเบิดระวังปั๊มระเบิด
มันโดนเพื่อนเราโดนเกี่ยวไปยัง
ไม่โดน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 มาดันช่วยอยู่มาดันช่วยอยู่
ผมตัดยางให้นะ
เพื่อนล่วงอยู่นะตอนนั้นอ่ะ
ขึ้น
ตรงปั๊มอ่ะ
รถนะเขารถคน
โอเคไม่ใช่พวก BBC พวก BBC ไม่ใช่เพื่อนเรา แล้วคือรถหมด
ที่เพื่อนโดนอุ้มไป
เขาลง
เขาห่อเพื่อนไปนะ
บอลเลยหอพี่บอลเลย
มันห่อไปแล้วเหรอ
ห่อแล้ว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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคสเดียวไม่เป็นไรปล่อยไป
ไม่เป็นไรเคสเดียวใช้ชิวชิว
เคสเด้งป่ะผมอยากรู้อ่ะดูทรงไหมน่ะเด้งใช่ไหม
เด้งครับเด้งเด้ง รอประมาณ1 นาทีกว่าแล้วนะ
ถ้าบอกตรงเนี้ยวิวสวยจัดนะกูยิงได้ฟรีจัดเลยนะ
ดันได้นะดันได้นะดันดันดันมาตรงนี้ดันตรงนี้มาดันมาดันมาดันมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ชนเลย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 
ดันอย่าเล่นใต้สะพานอย่าเล่นใต้สะพานอย่าเล่นใต้สะพาน
ปืน
ระวังปั๊มนะระวังปั๊มนะ ระวังปั๊มนะบีซี
สะพานอย่าเล่นใต้สะพานอย่าเล่นใต้สะพานออกมาออกมา
เออเล่นตรงปั๊มเลยเล่นตรงปั๊มกูยิงได้เล่นตรงปั๊มกูยิงได้ปั๊มปีจ้า
ปั๊มเข้ามา
มึงชนะ
พยายาม
มึงชนะ
พยายามใหญ่นี่
มึงชนะเลย
เขาตกรถนะเขาตกรถนะเขาตกรถนะ
ตกสัญญาเลยมึงชนะ
ออกเลยตรงปั๊มออกเลยตรงปั๊มอย่าอยู่ใต้สะพานออกเลยตรงปั๊ม
ยิงไม่ได้
อย่าอยู่ใต้สะพาน
มาปั๊มมาปั๊มมาตรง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 ปั๊มหน่อยมาตรงปั๊มหน่อยติดดำ
ปั๊มตรงปั๊มได้ยินไหม
มึงชนะมึงชนะมึงชนะ
ระบบพังระบบพังนะระบบพังนะ
ตรงปั๊ม
ใครล่วงวิ่งมาปั๊มใครล่วงวิ่งมาปั๊มผมตกนะ
แล้วเพื่อนออกมาไม่ได้แล้วเพื่อนออกมาไม่ได้แล้วมันอยู่ใต้สะพานกันเยอะ
พวกเราอยู่บนสะพาน
มันตกเห็นได้
ปืนที่เหลือไปอยู่ข้างล่างดิปืนไปอยู่ข้างล่างช่วยเพื่อนก่อนดิเพราะตรงนี้มึงอยู่ไปก็ไม่ได้ยิงอยู่ดีอะ
จะเล่นใต้สะพาน
ลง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 
มีตัวหลุกข้างหลัง
ยิงกดให้อยู่ยิงกดให้อยู่พี่เพื่อน
กดหน่อยกดหน่อยหลังไฟเราหลังไฟเรา
ตัววิ่งตัวนึงเอามันดิเอาตัวนึงยิงมันยิงมันเอามาก่อนเอามาก่อน
เราต้องลงแล้วนะเพื่อนไม่งั้นเพื่อนตายนะ
ใจเย็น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 เราคือน้องศพได้ใจเย็นเนี่ยเคลียร์ตัวนี้เสร็จก่อนมันก็หลุดเหมือนกันเคลียร์มันได้ตายก่อนเนี่ยตัวหลังไฟเนี่ยเร็วหลังไฟเนี่ยเดี๋ยวเอาปืนอยู่หลังไฟเนี่ยสองตัวเนี่ยเอาหลังไฟก่อน ลงเลยลงเลย
ตัวนึงตัวนึงตัวนึงในซอยในซอย
ดักมาช่วยมาหน่อยดักมาช่วยมาหน่อย
ด้านมานะ
รถยิงนี่
ในซอยออกมาในซอยออกมา
ไปเลยไปเลยข้างหน้าวิ่งไปเลยข้างหน้า
สะพานเพื่อนยิงได้ใช่ไหมเพื่อนยิงได้ใช่ไหมใต้สะพานเล่นได้นะ โอเคเล่นนะ
ไอ้ยิงได้ไหมข้างบนอ่ะเล่นแล้วนะพี่ตี
ออสนาจะหลุดออสนาจะหลุด
โอเคโอเค
กูลงไปช่วยเพื่อนนะเต๋
ลงเล่นกับเพื่อน
ตกปืนบนรถตก
เราไปตายไปตาย
เข้ามาหน่อย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเห็นป่ะ
แทงหน่อยแทงหน่อย
โอ้ไหวแล้วไหวแล้ว
มันรีเพื่อนด้วยนะเว้ยมันตายเยอะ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 
เพื่อนด้วยพี่ซี
ตาย
ยิงหน่อยปืน
เฮ้ยแป๊บมึงยุบเพื่อนด้วยแป๊บ
ปืน
เอาตาช่วยหน่อยเอาตาช่วยหน่อย ผมล้มไม่ตายไม่ตายล้ม
เฮ้ยจะหมดจะหมดจะหมดมันจะหมดมันจะหมด
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบ
โอบีซีตายเยอะชุบอีก
เฮ้ย
ตายตายเยอะมันตาย
พี่ต๊อดปิดตัวชุบหน่อยพี่ต๊อด พี่เปาพี่เปารับปิดตัวชุบเลยพี่พี่เปารับปิดตัวชุบเลยพี่
ไม่ตายไม่ตาย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ตัวชุบเองแล้วเนี่ยสีขาวรับปิดตัวชุบ
ชุบเพื่อนหน่อย
รับปิดตัวชุบ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน เพื่อนลงอีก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 ไหวไหวลงอีกกิโลชุบกิโลชุบลงอีกลงอีกลงอีกไหวเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เขาลีเยอะมันกินยากันได้แล้ว
ไหวเลยไหวเลยบีซีไหวสุดบีซีไหวสุดบีซีไหวสุด
ตาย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 
ทีต้องชุบอีก
ไหวเลยไหวชิวลีกลางไฟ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 ลีกลาง
ไอเบสชุบเพื่อนไอเบส
ไม่ชุบเพื่อนนี่แพ้นะ
ตรงนี้ผมชุบ
ไม่แพ้แพ้นะถ้าไม่รีนะ
เติมกลางไฟไว้เติมกลางไฟไว้เติมกลางไฟไว้
บอกเพื่อนเข้าวอด้วยตายแล้วบอก
รีตาม
แล้วเข้าวอด้วย
เป็นพี่
ลีกลางไฟลีกลางไฟลีกลางไฟไว้ลีกลางไฟไว้ลีกลางไฟลีกลางไฟลีกลางไฟไว้ลีกลางไฟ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 ไว้ลีกลางไฟลีกลางไฟลีกลางไฟไว้ลีกลางไฟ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 
เอ้ยกูชุบหัวแดงนะ
สายเยอะมากสายเยอะมาก
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนกลับไปบีซีชุบเพื่อนกลับไปชุบเพื่อนกลับไปบีซีชุบเพื่อนกลับไปบีซีชุบ
ไปเลยไหวไหวไหวเก็บสายเก็บสายหมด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 
บีซีเอาเพื่อนมาบีซี
เพื่อนเก็บสายหมดเก็บสายหมด
ไม่ต้องยิงยากันตัวข่าวยิงยากันไม่ต้องยิงนะ
กำแพงแดงกำแพงแดงเก็บให้หมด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  ชุบกลางไฟก่อนชุบกลางไฟด้วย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 สวย
ชุบเลย
ชุบกลางไฟชุบกลางไฟชุบกลางไฟ
ชุบไปไกลไกลแล้ว
บีซีกลางไฟรีที่เหลือจะไปบีซีอย่าดิอย่าไปอย่าไปอย่าไป
กลางไฟ
ชุบไปไกลแล้วไกลเกิน
เปลี่ยนมีดดิ
เจมโฟกัสตัวชุบให้หน่อยนะ
ไปชุบไปบีซีกูยิงให้บัตรฟังเสียงไว้เนี่ยฟังเสียงไว้ฟังเสียงไว้กูยิงปืนให้ไอ้กูยิงไม้ให้บีซีชุบเพื่อนบีซีชุบเพื่อนชุบเพื่อน ชุบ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  ยิงให้ยิงให้ฟังเสียงได้ยินเสียงกูเนี่ยกูยิงชุบเลยลงชุบได้เลย ชุบเลยชุบเลย
ยัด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 ไปยัดไป
ยัดเลยยัดเลยสวย
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์หมดก่อน
มึงเอาเพื่อนขึ้นมาดิมึงเอาเพื่อนขึ้นมาบีบีซีเอาเพื่อนขึ้นมาอีกนะเว้ย
รถมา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 
เอาบีบีซีเข้าวอเข้าวอเข้าวอไว้เข้าวอ
ใครตายเข้าวอด้วยใครตายเข้าวอด้วย
เข้า วอ
เราไม่ได้รีเราไม่ได้รีกันอะ เมื่อกี้เนี้ย เหมือนชุบผิดด้วยนะตรงผมอะเพื่อนจะชุบตรงผมแล้วเหมือนว่า
หารถตัวเองก่อนนะแล้วค่อยห่อ
เพื่อนเราห่อไปแล้วนะ
เพื่อนห่อแล้วห่อเลยเพื่อนห่อแล้วบอกต่อดิเพื่อนห่อเลย
ช่วยกันห่อก่อนช่วยกันห่อช่วยกันห่อก่อนช่วยกันห่อ
ไอ้ตีผ่านรถดิตีไอ้ตีไปไหน
บอกเพื่อนต่อดิ
ช่วยกันห่อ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 ก่อนช่วยกันห่อก่อน
ไอ้ตีมาตรงปั๊มไอ้ตีมาตรงปั๊มไอ้ตีมาตรงปั๊ม ไอ้ตีไปไหนตีมาตรงปั๊มดิ นี่ไอ้ตีมึงมาหากูดิมึงมาตรงปั๊มหากูหน่อย ไหนมึงไอ้ติ๊บ ติ๊บอยู่ไหนติ๊บอยู่ตรงปั๊มตรงปั๊มเลยตรงปั๊มเลย ไหนมึงวะ
อีนางจ๊อกนี่ว่ะอีนางจ๊อก
เนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยมึงมาตรงปั๊มดิไหนอะ
เบลพี่เบลนี่พี่เบล รวมจัดใช่
เฮ้ย
แตกจัดเลยอ่ะ พี่ต้องเอาศพไปอุ้มเองนะเว้ย
ว่านะ
พี่ต้องเอาศพออกไปอุ้มนะเว้ยเพราะผมช่วยเพื่อนต่อ ออกทางไหนแล้วมั้งวะ
ถือว่าเราได้ซ้อมครับดีแบบนี้ดี เราได้ซ้อม
ตีรถบัส